เฮ้ย ความฝันของจัสตินกำลังจะเป็นจริงแล้ว เขาเป็นเด็กฝึกงานที่สถานีตำรวจ เพื่อเป็นนักสืบอย่างเต็มตัว เขาต้องผ่านบททดสอบซึ่งรวมถึงปริศนานักสืบที่ยากสุดๆไปก่อน และนี่คือปริศนาแรก ตำรวจตามหาคายมาเป็นเวลาสองวันแล้ว เขาไปปีนเขาแต่ไม่กลับมาเลย ท้ายที่สุดแล้วก็เจอตัว เขาโดนใครบางคนตีที่หัวแล้วปล่อยให้นอนอยู่ในพุ่มไม้ คายพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนแอว่า เพื่อน แล้วหมดสติไป เจ้าหน้าที่ตำรวจมีผู้ต้องสงสัยสามคน ซึ่งทั้งหมดเป็นเพื่อนของคาย แซคเกอรี่บอกว่าเขาใช้เวลาช่วงสุดท้ายในการทำงานเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการประชุม เจสซี่บอกว่าข้อเท้าเขาแพลงและนอนอยู่บนเตียงมาสี่วันแล้ว ส่วนบิลลี่เล่าว่าตัวเองนั้นไปนิวยอร์กเพื่อทำธุรกิจและถึงขนาดโชว์ boarding pass ให้เจ้าหน้าที่ดูเลยล่ะ แล้วใครเป็นคนทำร้ายคายล่ะ จัสตินเป็นคนละเอียดจริงๆ เขาสังเกตเห็นได้ทันทีว่าบิลลี่โชว์ boarding pass แค่เที่ยวเดียว แล้วแบบนี้เขาจะกลับจากนิวยอร์กยังไงล่ะ คำอธิบายของเขาดูน่าสงสัยนะ จัสตินได้รับโน้ตที่มีตัวเลขบางอย่างเขียนอยู่ เขาต้องหาให้ได้ว่าตัวเลขที่หายไปคือเลขอะไร เพราะมันคือรหัสตู้เซฟที่มีหลักฐานการไขปริศนาต่อไปของเขา ห้า สาม หก ห้า สาม อืม จัสตินใช้เวลาไม่นานก็รู้ว่าตัวเลขที่หายไปคือเลขเจ็ด เพราะตัวเลขที่ตามหลัง ห้า สาม หก คือ ห้า สาม เจ็ด ไงล่ะ ในที่สุดเซฟก็เปิดออกแล้ว เขาเจอแฟ้มที่มีปริศนาที่เขาต้องไขต่อไป นายไว้เป็นนักธุรกิจผู้ร่ำรวย เขาหายตัวไปจากห้องนอนตัวเอง แต่ก็ยังทิ้งโน้ตไว้ซึ่งมีข้อความว่า ลำดับแรกของกรกฎา ลำดับที่สี่ของมกรา ลำดับที่หนึ่งของธันวา ลำดับที่แปดของกุมภา ซึ่งตำรวจได้ทำการถามคนที่อยู่ในบ้านตอนนั้น จูดี้ภรรยาของนายไว้กล่าวว่า ฉันตกใจมาก สามีฉันระวังตัวอยู่ตลอด และฉันก็ไม่รู้อะไรเลย เพราะตอนนั้นฉันอยู่บ้านพ่อแม่ โลแกน เลขาของนายไว้บอกตำรวจว่าเขามัวแต่ทำรายงานให้เจ้านาย และไม่ได้ผละออกไปไหนเลย และโรส ลูกสาวของนายไว้ก็ได้ตอบว่า ฉันมีแขกมาหา เราไม่ได้ออกจากห้องฉันเลย จัสตินต้องไขปริศนาให้ได้ว่า ใครเป็นคนก่อเหตุ ผู้อยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของนายไว้คือภรรยาของเขา ลำดับแรกของเดือนกรกฎาในภาษาอังกฤษคือ J ลำดับที่สี่ของเดือนมกราคือ U ลำดับแรกของเดือนธันวาคือ D และลำดับที่แปดของเดือนกุมภาคือ Y ซึ่งรวมกันเป็นจูดี้ วันถัดมาจัสตินกำลังถามคำถามแมรี่ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีลักลอบขนของ เด็กสาวปฏิเสธที่จะพูดแต่ณจุดหนึ่งเธอก็ตะโกนว่าตอนนี้ฉันจะเอามือถือใส่ลงไปในถ้วยที่มีกาแฟแล้วคุณจะไม่มีทางได้รู้ความจริงอีกต่อไปแต่จัสตินก็ไม่สนใจคำขู่ของเธอเลยทำไมกัน ถ้วยกาแฟนั้นเต็มไปด้วยเมล็ดกาแฟจึงไม่ทำให้มือถือเสียหายแต่อย่างใด ช่างขัดรองเท้าถูกจับและถูกนำไปที่สถานีตำรวจที่จัสตินทำงานอยู่เขาตะโกนว่าตัวเองนั้นเป็นคนดีเขาขัดรองเท้าให้ผู้คนโดยไม่คิดเงินลูกค้าของเขาเต็มใจที่จะจ่ายเงินให้เองจัสตินตระหนักถึงทริคของช่างขัดรองเท้าได้มันเป็นไปได้อย่างไร เขาขัดรองเท้าให้ฟรีแค่ข้างเดียวไม่มีใครอยากให้รองเท้าตัวเองดูสะอาดข้างเดียวหรอกดังนั้นพวกเขาจึงต้องจ่ายเงินให้จัสตินขัดรองเท้าอีกข้างไงล่ะ หัวหน้าของจัสตินโทรหาภรรยาแล้วบอกเธอว่าเขาจะกลับบ้านตอนแปดโมงตรงซึ่งพวกเขาไม่มีแผนสำหรับค่ำวันนั้นเขากลับถึงบ้านตอนแปดโมงห้านาทีซึ่งเลยเวลามานิดเดียวแต่ภรรยาของเขาโกรธมากทำให้เขาสับสนสุดๆเมื่อเขาไปทำงานวันต่อมาเขาก็ขอให้จัสตินอธิบายให้ฟังว่าทำไมภรรยาเขาถึงได้โกรธ จัสตินบอกหัวหน้าว่าภรรยาของคุณคาดหวังให้กลับถึงบ้านตอนสองทุ่มแต่คุณเข้าใจผิดเป็นแปดโมงเช้า จัสตินถูกส่งไปตระเวนตามถนนขณะที่เขาเดินอยู่เขาได้เห็นภาพเหตุการณ์แปลกๆของชายคนหนึ่งที่ออกมาจากบ้านพร้อมถังน้ำเขาตะโกนและทิ้งถังน้ำลงบนทางเดิน นี่ทำให้จัสตินใช้เวลาสักพักในการหาคำตอบว่าเขาทำแบบนั้นไปทำไม ชายคนนี้กำลังจะล้างรถแต่ตอนที่เขาไม่อยู่รถเขาถูกขโมยไปแล้ว ธนาคารแห่งหนึ่งถูกปล้นตำรวจสงสัยว่าหนึ่งในพนักงานรักษาความปลอดภัยของธนาคารได้ช่วยเหลือคนร้ายและจัสตินต้องสอบปากคำพวกเขาทั้งสามคนพนักงานรักษาความปลอดภัยคนแรกบอกว่า เขาได้ยินเสียงตะโกนจึงรีบไปที่ต้นตอเสียงแต่เมื่อเขาไปถึงคนร้ายก็ไม่อยู่แล้ว พนักงานรักษาความปลอดภัยคนที่สองอธิบายว่าณตอนนั้นเขากำลังดื่มกาแฟอยู่และไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยส่วนพนักงานรักษาความปลอดภัยคนที่สามบอกว่าเขาวิ่งตามคนร้ายไปแต่เชือกรองเท้าหลุดเลยต้องผูกก่อนเนื่องจากไม่คิดให้ดีเขาก้มลงใกล้ๆประตูฉุกเฉินแล้วโดนประตูที่เปิดออกกระแทกหัวเข้าอย่างจังเมื่อเขาได้สติกลับมาคนร้ายก็หนีไปแล้วจัสตินเข้าใจทันทีเลยว่าพนักงานคนไหนเป็นพวกเดียวกับคนร้ายแล้วคุณล่ะ พนักงานรักษาความปลอดภัยคนที่สามไงล่ะประตูฉุกเฉินทุกบานนั้นเปิดแบบผลักออกด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย ผู้ต้องสงสัยต่อไปของจัสตินคือหญิงสาวเขาไม่เคยเห็นเธอแต่เขามีรูปของเธอเมื่อดูรูปนี้แล้วเขารู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับมันแต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมแต่ทันใดนั้นอยู่ดีๆเขาก็ได้คำตอบ อะไรทำให้เขาตระหนักได้กัน หญิงสาวอยู่ในบ้านแต่ประตูถูกปิดกั้นจากด้านนอก แล้วเธอเข้าและออกบ้านหลังนั้นได้ยังไงล่ะจากหน้าต่างชั้นสองเหรอไม่มั้ง อาชญากรชื่อดังหลบหนีจากหอคอยสูง สี่สิบหก เมตรมีบางคนทำการให้กรรไกรและเชือกกับเขาจัสตินค้นพบว่าเชือกยาวแค่ ยี่สิบสาม เมตรและอาชญากรได้ตัดตรงกลางของเชือกตอนนี้จัสตินนักสืบในอนาคตจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่ามันช่วยให้เขาหนีไปได้ยังไง คนร้ายตัดเชือกตรงกลางแต่ไม่ได้ตัดตามแนวขวางเขาเลือกที่จะตัดตามแนวยาวแล้วมัดเชือกทั้งสองเข้าด้วยกัน จากนั้นเขาก็ปีนลงมาที่พื้นได้สบายๆเลยล่ะ มีคดีใหม่มาให้จัสตินอีกแล้วมาตินซื้อรถในเดือนกันยายนหนึ่งเดือนผ่านไปตอนนี้รถเขาถูกขโมยไปแล้วผู้ต้องสงสัยทั้งสี่เป็นเพื่อนของมาตินเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนวันพุธสี่ทุ่มในช่วงนี้อลันกำลังเล่นแบดมินตันอยู่ที่สวนสาธารณะส่วนนาตาลีกำลังขับรถจากที่ทำงานเพื่อกลับบ้านรอยพาแมวของเขาไปเดินเล่นและโรสกำลังซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแล้วใครเป็นคนร้ายล่ะ คำตอบคืออลันตอนนั้นเป็นเวลาสี่ทุ่มซึ่งมืดเกินไปที่จะเล่นแบดมินตัน เอกสารสำคัญได้หายไปและจัสตินจะต้องหามันให้เจอก่อนเจ้านายกลับมาจากการพักร้อน จัสตินพบว่ามีแค่สามคนที่น่าจะเอาเอกสารไปโดยในช่วงที่เอกสารหายไปนั้นแรนดี้อยู่ในออฟฟิศของเขาเพื่อวิเคราะห์คดีใหม่ จอห์นนี่กำลังอาบน้ำก่อนไปออกกำลังกายอย่างที่เคยทำ ส่วนเคล่ากำลังฝึกยิงปืนอยู่ใครเป็นคนเอาเอกสารไป จอห์นนี่ไงล่ะ ใครเขาอาบน้ำก่อนออกกำลังกายกัน เจ้าหน้าที่สนามบินสงสัยว่าผู้ลักลอบขนทองคำกำลังจะขึ้นเครื่องออกจากสนามบิน จัสตินจึงถูกส่งไปที่นั่นเพื่อช่วยเหลือ ผู้ต้องสงสัยถูกกักอยู่ที่ศุลกากร ซึ่งไม่ว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะพยายามเท่าไหร่ก็ไม่พบสิ่งที่น่าสงสัยนอกเหนือจากของใช้ส่วนตัวในกระเป๋าเดินทางของเขา เขาจึงถูกปล่อยตัว แต่เมื่อเขาหยิบกระเป๋าเดินทางและเริ่มเดินไป จัสตินก็ตระหนักได้ว่าเขามีทองคำอยู่ เขารู้ได้อย่างไร มีเพียงของไม่กี่อย่างในกระเป๋าเดินทางของเขา ซึ่งหมายความว่าเขาจะต้องสามารถพกมันอย่างสะดวกได้ แต่เขากลับใช้สองมือเพื่อถือมัน ซึ่งแสดงว่าจะต้องมีอะไรหนักๆซ่อนอยู่ด้านในแน่ๆ จัสตินทำงานเสร็จไปอีกหนึ่งวัน เขาจึงตัดสินใจแวะร้านกาแฟที่ตัวเองชอบ แต่ในขณะที่เขากำลังสั่งคาปูชิโน่ก็มีบางคนขโมยกระเป๋าเงินของเขาไป เขาเห็นแค่ด้านหลังของชายคนนั้น จัสตินวิ่งตามเขาไปแต่ชายคนนั้นก็ขับรถสีดำหนีออกไปแล้วนักสืบในอนาคตของเรารีบขึ้นรถตัวเองและขับตามไปทันที แต่เขาก็ขับรถไม่เร็วมากเพราะตอนนั้นฝนตกอยู่ ภายในสิบนาที รถสีดำก็หายไปตรงหัวมุม เมื่อจัสตินไปถึงตรงนั้น เขาเห็นรถสีดำสามคันเหมือนกันจอดอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์ เขาใช้เวลาไม่นานในการหาว่ารถคันไหนเป็นของหัวขโมยโดยที่จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทะเบียนรถของขโมยคืออะไร แล้วเขารู้ได้อย่างไรล่ะ พื้นด้านใต้ของรถคันแรกและคันที่สามนั้นแห้ง แต่พื้นด้านใต้ของรถคันที่สองกลับเปียก แสดงว่ารถเพิ่งเข้ามาจอดนั่นเอง มีชายคนหนึ่งมาที่สถานีตำรวจและจัสตินก็ถูกส่งไปคุยกับเขา ชายคนนั้นอ้างว่ามีคนขายเหรียญปลอมให้เขา คนขายบอกว่ามันเป็นของโบราณและเขาก็เชื่อด้วย แต่เมื่อเขากลับบ้านไปเขาก็ตระหนักได้ว่าโดนหลอก จัสตินแค่ปรายตามองเหรียญเพียงครู่เดียวก็รู้ได้เลยว่าเขาโดนหลอกจริงๆ ทำไมกัน ที่เหรียญมีสัญลักษณ์ สิบห้า บี ซี อี อยู่ แต่ผู้คนที่มีชีวิตอยู่ช่วงนั้นไม่มีทางรู้ว่ามันคือยุคก่อนปัจจุบัน ฝันเป็นจริงแล้วล่ะ ช่วงเวลาฝึกงานของจัสตินสิ้นสุดลงแล้ว และในตอนนี้เขาก็ได้เป็นนักสืบจริงๆเสียที